ตัวไว้ได้เลย
โอ้ย อันโคกประมาณน้อยเดียวกันระวังเด้อ พร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมหรือยังเปิดหม้ออีกหนึ่งรอบ โอ้เกิน
มันเดือดเกิน ว่าแต่ละทีมนี่บางทีมเขาจะเติมน้ำเย็นลงด้วยนะคะ
ลดลงสักหน่อย ได้ ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดนะคะ
ดูศิลปินนะ
ค่ะ
เราจะแข่งจนถึงเที่ยงคืนเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับ เราเป็นขนมเส้นเฟสติวัล
ยังมีแก๊สอยู่นะคะ
ชูชีพแก๊ส
วิทยาพรสิงห์ท่านนพดลเมืองแกนก็มาร่วมให้กำลังใจนะคะกับพ่อแม่พี่น้องด้วย
ครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปครับฉะนั้นคนที่ประกอบอาชีพขนมเส้นนี่ทุกคนประสบการณ์ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ความอร่อยแต่ละ
แล้วเอาไปเปิ้ลร้านไข่ในทุกคนคะเพราะว่าทุกคนนี่คลุกคลีนะคะมากับขนมเส้นนี่ตั้งแต่เป็นไม่อยู่นะคะเสียงกองเชียร์นะ
ครับ ดูวินาที นี่ดู เขาพยายามประณีตครับในการเลือกเส้น ประหนึ่งว่า2 นาทีผ่านไป
ได้มาหนึ่งเส้นนะคะสองเส้น
เข้านาทีที่3แล้วครับเหลืออีก2 นาที
อีกสอง
ให้พอนะครับถ้าต่อไปถ้าเช็คไฟน้ำเดือด
เห็นเรากำลังแข่งขันบิดเส้นขนมเส้นอย่างนี้ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมท่านใดที่จะส่งเข้าประกวดกินขนมเส้นนะคะ เตรียมตัวไว้ได้เลย
กินขนมเส้นเตรียมตัวเลยนะครับหญิง5 คนชาย5 คน
ที่แล้วชุมชน26 เมตรนะคะ
ชุมชนร่วมใจทำเวลาก็ได้ ถ้าพอใจก็บอกหยุดเราจะให้กรรมการวัดทันทีเลยนะครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะโอเคขอฟังเสียงชุมชนบ้านตะเกินหน่อยค่ะ ยาวแน่ๆมั่นใจว่าชนะแน่นอนนะคะก็แจ้งได้เลย ชุมชนบ้านหนองเพิ่มเช็คอุณหภูมิน้ำเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะระหว่างรอการแข่งขัน ชุดถัดไป
คุณทำการเตรียมแล้วครับคนเส้นเต็มที่แล้ว
ได้แล้วกำลังทำการพีค่ะว่ารอพีอยู่เอ๊ะเส้นกับผิดพลาดคุณชุมรมนะผอ
เวลาผ่านไปประมาณ2 นาที 30 วินาที
2 นาที